สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวการตำส้มมะม่วงนะครับผม เป็นฝานนะครับผม แบบเมืองๆ สไตล์ผมเองนะครับ อย่างแรกก็เอามะม่วงมาปอกนะครับ ปอกเปลือกก่อนนะครับผม ปอกไปเรื่อยๆ นะครับ ปอก ปอกไปเรื่อยๆ ปอกสองแก่นปอก่อนนะครับผม มะม่วงนี่ส้มเกินเนาะ ส้ม ปอกไป ปอกไปเรื่อยๆ นะครับ ปอกเสร็จ ปอกเสร็จ เอาไปล้างนะครับ ล้างมาละ ล้างมาก็มาฝาน ฝานเป็นแผ่น เป็นแผ่นนะครับ แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ก็แล้วแต่นะครับผม ฝานไปเรื่อยๆ ฝานไปจนบาง บางไป แก่นเฮาบ่เอานะครับ แก่นเอาขว้าง ฝานไปเรื่อยๆ นะครับ ฝานไปเรื่อยๆ อันนี้ยังแควนหน่อย ขาวหน่อยนะครับ ตะกี้มันใกล้จะเริ่มสุกละ ฝานไปใหญ่พ่องน้อยพ่องครับผม เสร็จละ แล้ววันนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มาตำน้ำพริกนะครับ เฮาก็ต้องเอาพริกไปจี่ก่อนครับผม สูตรผม จี่เสร็จแล้วก็เอามาตำนะครับ ตำใส่ครก ตำ ตำจนละเอียดนะ ตำไปเรื่อยๆ นะครับผม แล้วก็ใส่หอม ครับ ใส่หอมเสร็จนะครับ ตำไปเรื่อยๆ นะครับ มาครับ ชูรสนะครับผม ใส่ไป ใส่ไปเล็กน้อยนะครับผม ต่อไปฮาครับ เป็นฮาเมือง ใส่ตั๋วตวย ลำนะครับผม ขาดบ่ได้นะครับผม น้ำปูนะครับผม ใส่ไป น้ำปูใส่ไป มักก็ใส่นัก มักก็ใส่น้อย แต่ต้องใส่นะครับ มันอร่อยครับ ต่อไปก็เอามาโซะนะครับผม เอามาตำ ตำ ตำ โซะนะครับผม โซะใส่ด้วยกัน น้ำล้างครกใส่ เซาะถุงมือใส่ บ่มีถุงแส้ว โกนครับผม โกนเข้าไป โตโตโต โกนเข้าไป นี่ น้ำปูออกครับ น้ำลายก็ย้อย แน่ เสร็จละ ทำพิธี ใส่ถ้วยมา ช้อนมา รีวิว ปอด ตะตะโต โอ้ น้ำลายย้อย น้ำลายปุ สูตรเมืองๆ ครับผม นะ สุดยอด แจ๋ว